ส่วนช่วงหน้าพาไปเชียงใหม่ค่ะ
ฮะ
ไปอิจฉาชาวเชียงใหม่เล่นๆนะคะ
ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวลองดูสิคะอิจฉาไหม
อะไรอ่ะปลาอะไรชะโดเหรอ
นี่ไปตกปลาชะโดยักษ์กัน
โอ้ย
บางตัวนี่ยาวเมตรครึ่ง
โอ้โห
แล้วตกฟรีๆเชียงใหม่นั่นแหละรู้แต่ตรงไหนของเชียงใหม่ล่ะช่วงหน้าพาไปตามนะคะ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยร่วมกับ 3 องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมจัดเสวนาหัวข้อทำอย่างไรช้างไทยจะไม่โดนทำร้ายอีกเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการทารุณกรรมช้างในปัจจุบันพร้อมหาแนวทางในการยกสวัสดิภาพช้างไทยอย่างเป็นระบบต่อไปโดยมีภาครัฐประชาสังคมและคนเลี้ยงช้างร่วมงาน
ความคาดหมายเกี่ยวกับพรบช้างนะครับผลักดันพรบฉบับนี้นะครับให้เป็นกลไกและก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาช้างในอนาคตอย่างยั่งยืน
ในส่วนการจัดการช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องช้างก็คือการจัดหาพื้นที่ที่เป็นบ้านของเขาสร้างเสริมบ้านของเขาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ